สุดท้ายของรายการแล้วนะคะและก่อนที่จะไปพบกับหนุ่มๆสุดกวนตอนนี้กลุ่มเซเลบแป้งพิมพ์กับตันและป้าเขาก็มาถ่ายปฏิทินด้วยเช่นกันค่ะตามติดไปดูกันค่ะว,ว่าสนุกเป็นขนาดไหนมาถึงคิวสองหนุ่มสุดแกงส้มนละตูมตามงานนี้สองหนุ่มเข้ามาแบบสนุกสนานยี่ยวนแถมกวนเล็ก

สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนชาวแอคชั่นแนลนะครับใช่ครับครับแกงส้มผมแกงส้มครับครับผมตุ้มตามครับคือผมแนะนําน้องไปแล้วนะครับน้องยังต้องแนะนําตัวอีกเพราะว่าชัดเจนกว่าอ้าวเอาใหม่สวัสดีครับแกงส้มครับ สวัสดีครับตุ้มตาครับพอเถอะเราเราเข้าเรื่องกันดีกว่าวันนี้มาทำไรแกงส้มวันนี้เรามาถ่ายปฏิทินของ e อ็กซ์แกันครับผมครับผมสนุกไหมสนุกมากครับวันนี้เป็นครั้งแรกที่ได้ถ่ายคู่กับพี่ตุ้มตาเหมือนกันเหมือนกันก็คือเก่งน้องเก่งมากครับคืออย่างแรกคือครับมาพระลูก คือวันนี้สนุกมากนะครับเพราะว่าเป็นแฟชั่นแบบสนุกๆเพราะว่าในเซตของเราเนี่ยเป็นออกจะเป็นแนววินเทจนี่เองแล้วก็รวมไปถึงการใส่เีลาการถ่ายซึ่งแบบสนุกเป็นประมาณว่าหยอกล้อพี่น้องใช่สนิทกันเป็นออกแก๊้งๆอะไรอย่างนี้ครับผมแล้วดูนั้นมีสิตัวด้วยถูกต้องนะครับในเซตเดียวกันเพราะฉะนั้นแล้วก็อยากให้ทุกคนติดตามกับปฏิทินนะครับปฏิทินเอ็กไซต์นะครับในปี2556จริงๆรับรองว่าเอ่อปฏิทินนี้เนี่ยไม่ได้มีแค่พวกเราไม่ได้มีแค่เดอดสตาร์ด้วยครับมีศิลปินแและนักสดง ค่ายเลยถูกต้องครก็ผมมาอยู่บนปฏิทินนี้นะครับแล้วก็ความพิเศษของปฏิทินนี้คือมันจะมีหน้าหนึ่งเป็นแฟชั่นครับและอีกหน้าหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นหน้าที่รวบรวมผลงานตลอดทั้งปีของ EXACT แล้วก็มีรูปอันซีนของพวกเราด้วยถูกอันนี้สำคัญอันนี้สำคัญเพราะว่าจะได้เห็นแกงส้มในมุมที่แบบว่าเออต้องไปดูอ่ะต้องไปดู แล้วก็ฝากไปด้วยแล้วกันนะครับผมมีขายที่งานแกรมมี่วอลล์แควร์ด้วยะนะครับยังไงก็อย่าหาซื้อไปหาซื้อกันมาไปเที่ยวชมด้วยนะครับมีศิลปินเยอะแยะมากมายมันนั้นใช่ครับแล้วเจอกัน yeah. เนนย้ เรียกได้ว่าเต็มที่กันทุกคนจริงๆเลยนะคะและนี่